โหวันนี้ใกล้เต็มจอเลยว่ะ
ฝากไปออฟ
เด้งเลย
ล่างตัวล่างตัวเต๋อ
โอ้ฟังซับจีนด้วยอ่ะ
来来来来来来！哇，你看水长
คลิปเราก็เป็นซับจีนนะวันนี้งั้นนะ
ไป
โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กลับโซนก่อนกลับโซนก่อน สอนด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจตกใจตกใจ เอ๊ะอย่าทำนะ
โอ้ ยักษ์สวยยักษ์
เดี๋ยวหมด
ยักษ์สอน
สวยพี่สวยไม่ได้
เฮ้ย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 อย่านะ
บล็อกคนหน่อย
ไปเลย
เกมกันเกมกันเกมกัน
ระวังนะ ไอ้ยา มีอาราเล่อยู่ข้างหน้ากล้องด้วยเลย
ตัวยักษ์
อาราเล่งงเลยลูก เอ๊ะ เดี๋ยวรอกันรอกัน เอ๊ะ
ถอดไป
จะกระแทกเลยใช่ไหม
เยี่ยม
เฮ้ยยะ ระวังล้มนะจ๊ะ ล็อกไว้ล็อกไว้ ล็อกไว้ มาแล้วเลย
มีแล้ว18เลย
โอ้ย
ตามก่อนตาม
มันสูงไปไหม
ยากกว่าลงอีกตามเลย
เขายิงกันตรงนั้นแล้ว
ยากกว่ายิงลงอย่างนั้น
เอาแล้วเขาไม่เอาลงมาเหรอ
โอ้โหไกลขนาดนี้นะ ไกลตั้งแต่นี้นะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โดนหัวเลย
บอลเหินไม่ตั้มกดลงไปนิดนึง
เชนอยู่ไหน เชนไปไหน ไกลไปแล้วไม่ได้แล้ว
ลงมาเต๋อ ออฟถึงก่อน
โหย แล้วเนาะ